คือบ้านเราอ่ะเป็นบ้านใหม่มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่เอาไว้กันไฟไหม้กันไฟลุกกันลัดวงจรอะไรอย่างนี้ยิ้มก็เลยสรรหาอุปกรณ์ที่แบบว่ามันจะเป็นออโต้ แบบเราไม่อยู่บ้านคุมดับเองไฟดับเองอะไรอย่างนี้ พอแล้ว พอแล้ว
พ่อทำอะไรอ่ะเผาไฟอะไรอ่ะ
พอดีช่างเขาขุดดินก็เลยขยะมันเยอะก็เลยเผาหน่อย
โอ
เดี๋ยว้เขาเขี่ยไปรวมหมด
เผาขยะเหรอ โหเผาหน้าบ้านเลยกลิ่นควันนู่นปลิวไปหน้าบ้านนู่นโหไฟแรงมาก
เขี่ยไป ถ้ามันไม่เป็นหลุมเราก็ไม่กล้าเผาอ่ะ
พอเก็บขยะมาเผาในกองนี้
หนุ่มโรงงานจากบ้านมานานหลายปี
เฮ้ย พ่อ เฮ้ยไฟไหม้ดิ
ไอ้เย็บ
หลบเร็วไอ้เย็บหลบเร็ว
มึงไปใส่ไอ้เย็บเร็ว มึงไปใส่ทำไมหลบเร็ว
หลบเร็วไฟไหม้
แล้วมึงเอาอะไรใส่ไป
ตัวทำไมมันไหม้แรงกว่า กลัว
เฮ้ยไอ้ยิ้มเอาอะไร
อะไรอะมันคืออะไรอะไม่ดับแล้วไหม้บ้านแล้วเร็วๆ
พ่อ ระเบิดระเบิดควันไง
เอ้า
ให้มันดับไง
แล้วไม่เห็นจะดับเลยอะ
มันมันไม่ดับวะน้ำเลยไอ้เหี้ยน้ำ
อะไรมึงวะยิ้ม
เอาอะไรมาโยนใส่อะ มันคืออะไรอะ
เขานึกว่าระเบิด อะไรของมึงวะยิ้ม
ตัวดับทำไมเพราะเขาจะเผาไฟ
ฮะ อ้าวไม่ใช่ไฟไหม้บ้านเหรอ
เฮ้ยไม่
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจุด
ไม่ใช่ไฟไหม้บ้านเหรอ
อย่าเพิ่งติด
มึงเอาหาอะไรใส่เข้าไปฮะอยู่ๆก็มาลากออกดูนี่หลอกระเบิดหมดเลยแม่งเอ้ย
ไม่ ไม่แล้วแล้ว ไม่แล้วพ่อทำอะไรอยู่พ่อเผาขยะเหรอ
เผาขยะ
เกือบแย่นะพ่อ
แมคโครเกือบไฟไหม้
นี่ถ้าไม่ได้อุปกรณ์ของยิ้มนะไฟไหม้บ้านไปแล้ว
อุปกรณ์อะไร
กระป๋องน้ำนี่
ถีบแม่งให้กระสุนไปเผาขยะแม่งน้ำมาดับ
เดี๋ยวเข้าสู่รายการของทุกคนเดี๋ยวมา
Two hours later.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ ครับผมเอ๊ะ
นี่คือรายการโบโยชิแลบเหรอ
ใช่ก็นึกว่าพ่อไฟจะไหม้บ้าน
เอ้า
บ้านเราใหม่ๆอยู่ด้วยเราก็เลยมีอุปกรณ์ไงในการดับเพลิง ทีมก็เลยไปซื้อมาเป็นลูกบอลไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน เป็นลูกบอลนะฮะที่เขาบอกว่าไว้ดับเพลิงไว้แบบ auto อะโยนลงไปในกองไฟมันก็ดับเองไฟก็ดับเองก็เลยเอามาโยนใส่
แล้วเป็นไง
สรุปว่าเหมือนกูใช้ผิดวิธีหรือเปล่า
ไม่ดับ
มันไปทางนู้นหมดเลยแต่ที่ที่พี่ยิ้มเห็นที่เขาทดลองกันนะเจ้าตัวนี้นะ
Okay.
อ่า
มันจะต้องลอยอยู่เหนือไฟอย่างนี้
เอาแล้วมันจะลอยได้ไงอ่ะ
ก็เขาก็จะมีที่ตั้งมาให้ไง
อ๋อมันไม่ได้โยนแบบนั้น
ใช่ใช่นี่เขาก็จะมีที่ตั้งมาให้อย่างนี้
นู่นนู่นนู่นไปไปคุยให้พ่อฟังนู่น
เออมาคืออย่างนี้ครับคุณบุญยังครับคือบ้านเราอ่ะเป็นบ้านใหม่มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่เอาไว้กันไฟไหม้กันไฟลุกกันลัดวงจรอะไรอย่างนี้ยิ้มก็เลยสรรหาอุปกรณ์ที่แบบว่ามันจะเป็น auto แบบเราไม่อยู่บ้านคุมดับเองไฟดับเองอะไรอย่างนี้ก็เลยไปเลือกพวกลูกบอลพวกเนี้ยเห็นเขาทดลองมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คุยไกลได้ไหม
ทำไมร้อน
ร้อนนะดิ
<laughs> มาลุกมาลุกมา
โอเคมาสวัสดีทุกคนก่อนแล้วกัน
เอาหวัดดีแล้วไง
ยัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิแลบไงมึงลืมปะเนี่ย
เขายังไม่ได้สวัสดีเลย
เอาหวัดดีไปหวัดดีไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel นะคะวันนี้
เออ
ช่วงโบโยชิแลบนะคะพี่ยิ้มเขาไปสรรหาอุปกรณ์ดับเพลิงเออ
ใช่ ถูกต้อง เมื่อต้นคลิปอาจจะทำผิดวิธีหรือเปล่า
มาทดลองให้ทุกคนดู ยังไงนะ
ต้นคลิปคิดว่าน่าจะทำผิดวิธีถ้าเราโยนมันในกองไฟอาจจะไม่ดับเพราะว่าแป้งมันไประเบิดอยู่ด้านในพวกนี้แป้งอาจจะต้องระเบิดแบบลอยๆออกมาด้านนอกคุมให้มันคุมเพลิงคุมอากาศ
แล้วมันจะลอยได้ยังไงอะ
คุมออกซิเจน
เราจะเอาไม้แหย่ลงไปเหรอ
ใช่เราก็เอาไม้ถือไว้อย่างนี้
ยังไงนะ
รู้แล้ว
ทำไม
ใส่ตะกร้อแล้วก็ยื่นไปตรงกลางไฟ
อ่า
เดี๋ยวเรามาทดลองอีกหนึ่งลูกครับทุกคน
คือเราจะจำลองให้เหมือนสถานการณ์จริง
ถูกต้อง
เราต้องเอาเจ้าเนี่ยไปห้อยตามบ้านเหรอ
ถูกต้องเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญเช่นตู้ไฟตู้เย็นเครื่องครัว
มันเยอะแล้วนะมันจะเป็นส้มลอยตุ๊บปองตุ๊บปองตลอดนะ
<laughs> เออเราก็กำลังหาอยู่ไงอุปกรณ์ไหนดีอุปกรณ์ไหนปลอดภัย
เขาว่าไม่ได้ work ว่ะ
อะไรที่จะไวกว่านักดับเพลิงก็คืออุปกรณ์ที่มันอยู่ในเพลิงเลยนี่แหละ
ช่วยช่วยช่วยได้นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ยังดีอะถามพ่อนี่ว่า เมื่อต้นคลิปนั้นเป็นเหตุการณ์จำลองขึ้นมานะครับไม่ใช่เหตุการณ์จริงแต่อย่างใดใช่ไหมพ่อ ที่พ่อล้มนี่ก็คือเหตุการณ์จำลองมันก็จะเป็นทรงนี้มันก็จะเป็นทรงนี้
ไหนดูไหนดูดิ มีถลอกปอกเปิก
เออ โอ้ยทะเลาะปอกเปิกโอ้โอ้โอ้ยทะเลาะปอกเปิก
ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ
เป็นไงพ่อได้ไหม แหมถือว่า
จริงดิ
ถือว่าใช้ได้
ไม่โดนกระทืบกับบุญแล้วไอ้สัตว์
เออ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เราจะทำยังไง
เราจะทำเป็นตะกร้อจำลองอย่างนี้นะครับ
แบบนี้แล้วเราก็ห้อยไปตรงกลางตัวนู้น
ใช่ ถูก
ดูซิว่ามันจะดับคุมหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ปะ
ตรงไฟ ถูกต้องเดี๋ยววันนี้เรามาลองกันเลยครับทุกคนถ้าใช้ดีจะซื้อต่อลูกห้าหกร้อยเนี่ยเออซื้อมาเกือบสองพันนะสามลูก
แต่เมื่อกี้เสียงน่ากลัวมากเลย
เสียงก็เหมือนกับ
ตุ้ม
เขาคิดว่าเสียงตัวนี้น่าจะเป็นไนโตรไนโตรเจนอาจอาจจะเป็นระบบ จุดระเบิดด้วยไนโตรเจน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารออุปกรณ์นะคะแบบทำเหมือนที่เขาบอกเลยว่ามันสามารถดับไฟได้จริงหรือเปล่านะคะไฟกองนี้บอกเลยมีทั้งยางมีทั้งเชื้อเพลิงไม้เมยแบบเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพ่อกับพีมจะทำให้มันดับไฟได้จริงๆหรือเปล่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะไปดูกันค่ะ ทำไรอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ทำอุปกรณ์คล้ายๆกับเป็นจุดวางของลูกบอลลูกนี้
Okay.
ไหนไหนดูดิ
เนี่ย
อ๋อนี่เหรอมันจะมีบอกใช่ป่ะว่าอันไหนคือเอาลง
ใช่
เอาอันไหนด้านไหนลงนี้เหรอ
ใช่แล้วครับ
ทางก็ได้ลูก
เอายังไงวางแผนยังไงเอาดีๆนะให้ปลอดภัยนะตัว
ไงพ่อ ก็มาดูกันนะครับทุกคนว่าบ้านพี่ยิ้มจะได้อุปกรณ์กันไฟไหม้จริงๆหรือเปล่า
แบบนี้แหละพี่นายบอกแบบนี้แหละ
เฮ้ยไฟดับว่ะเฮ้ย เฮ้ยตัว
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยดับดับ
ยังไงดี
เราพูดถึงว่าถ้ามัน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 ลุกช่วงแรกอ่ะมันจะดับ
ใช่ ถ้ามันลุกตอนแรกอ่ะเนาะเนาะ
เออ
มาเยี่ยมมา
มันมาอีกแล้วอ่ะ อันเนี้ยคือเราเผานานแล้ว
ใช่
มันเป็นเขาเรียกว่า
ข้างล่างมันละอุ
มันเป็นเชื้อไฟแล้ว
ใช่ กูบอกแล้วแลบอะไรของมึงเนี่ย
แล้วดูแล้วดูกูทำเฮียอะไรวะเนี่ย
ดูดิ
กูทำเฮียอะไรวะเนี่ย
ควันขโมงแขงขาวไปหมดเลย
ตอนนี้ข้างบ้านอะด่าเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ทางบ้านด่าเรียบร้อยแล้ว นี่ครับทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงกับเจ้าอุปกรณ์
โอ้
นวัตกรรมชิ้นนี้
เอางี้กว่าเขาแนะนำนะ
จ้าง จ้างยามดีกว่า
ถ้าเกิดไฟไหม้
อือฮึ
ตั้งสติ แล้วโทรหาดับเพลิงให้เร็วที่สุด
ใช่
เบอร์อะไร
อย่า
เบอร์อะไรบอก ดับเพลิงบอกทุกคนไปดิหนึ่งหกหกเก้าป่ะ
หนึ่งหกหกเก้าเป็นเขาเรียกว่าสายด่วนเหตุด่วนเป็นอ่าอุบัติเหตุ เขาน่าจะสิงหากันได้ถ้าให้ดีก็หนึ่งเก้าหนึ่งจำแม่นเป๊ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไป search หาก่อนนะคะถ้าเกิด
เออเอาแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเหตุด่วนเหตุร้ายก็
เออ ใช่ตรงนี้เลย
คลิกเลยแต่ถ้าหนึ่งหกหกเก้าอ่ะใช่เหตุเขาเคยโทรเป็นพวก
เออเบอร์นั้นก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ทุกคน
กู้ภัยอ่ะอืม
ตั้งสติแล้วโทรให้ไวที่สุด
ใช่ครับ
อันนี้ก็อาจจะช่วยได้แต่มันช่วยไม่ได้เยอะมากอ่ะ
ระเบิดทีตกใจไปเจ็ดบ้านเลยน่ะถังดับเพลิงถัง
โอ้
อ่าใช่
ดับเพลิง
เออใช่ใช่ใช่
ตรงจุดกว่าตรงจุดกว่าแต่
เออ
บ้าน
ว่ามันก็สามารถช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเราเอามา
อืม
บูลลี่ของของเขาอะไรเปล่าเลยนะ
ใช่ใช่มันมันก็ช่วยได้
ป้องกันไม่ดีสุดนะ
Okay.
ใช่
เขาเรียกว่าเรามีเอาไว้ดีกว่า
มีดีกว่าไม่มีมีไว้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
ใช่ เออถังดับ
เออโอเค
ป้องกันไว้ก่อน
ไปไปเจอกันใหม่
เดี๋ยวเรา
อี พี หน้าแล้วกันครับกับโบโยชิแลบเราจะหาอะไรมาทดลองอะไรแบบว่าติงตองติงตองหรือว่ามีมีความรู้ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามกันครับ
โอเค ใช่ เออ แฝงแฝงสาระนิดหน่อย
แฝงสาระนิด
ไม่มากก็นิดเดียวโอเค
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเออแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้วค่ะ
subscribe พวกเราด้วยครับ
ใช่แล้วโอเคแล้วก็พี่โบฝากไว้ด้วยนะคะกับ
ไปแล้วนะ
เพจโบพาแซบนะคะเข้าไปดูความแซบความนัวนะคะสำหรับพี่โบนะคะจะพาแซบอยู่เรื่อยๆเด้อวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เยี่ยมถือว่าใช้ได้